การทำหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นหน้าที่เล็กๆ หรือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายที่คนทำงานทุกคนต่างถวิลหาคือ ความสำเร็จ เพราะความสำเร็จไม่เพียงนำมาซึ่งความปิติยินดี แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้องค์กรเจริญรุ่งเรือง และผลักดันให้หน้าที่การงานของบุคคลก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ดังนั้น ผู้ที่รับบทบาท หัวหน้า จึงเปรียบเสมือนเสาหลักที่ต้องดูแลหมู่คณะด้วยความรอบคอบ เป็นผู้เปี่ยมด้วยปัญญาที่รู้จักพิจารณาเหตุผลก่อนตัดสินใจ อีกทั้งต้องมีความรอบรู้และละเอียดถี่ถ้วนในทุกขั้นตอน หากหน่วยงานใดมีผู้นำเช่นนี้ ย่อมนำมาซึ่งความรุ่งเรือง สร้างขวัญกำลังใจ ความสบายใจ และความภาคภูมิใจให้แก่ผู้ร่วมงานทุกคน แต่คำถามคือ หากวันหนึ่ง โอกาสนั้นมาถึง แล้วเราต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ เราจะวางตัว ลงมือปฏิบัติ และบริหารจัดการบทบาทนี้อย่างไร สมมุติว่า คุณได้รับบทบาทให้เป็นหัวหน้าทีมที่ต้องการการยอมรับ แต่กลับพบปัญหา ไม่รู้จะสร้างบารมีอย่างไร สั่งงานไปลูกทีมก็นิ่งเงียบ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ไว้วางใจ วันนี้ผมขอชวนทุกท่านมาสวมบทบาทเป็นหัวหน้าทีมวิถีพุทธ ด้วยการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และครองใจทีมงานไปพร้อมกันครับ พุทธศาสนสุภาษิตที่ปรากฏในคาถาธรรมบท ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อุฏฐานวโตสติมโต สุจิกัมมสะ นิสัมมการิโน สัญญัตตสะจะธัมมชีวิโน อัปปมัตตสะยโสภิวัฒติ แปลความว่า ยศ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความหมั่น มีสติ มีการงานสะอาด ใคร่ครวญแล้วจึงทำ ระวังดีแล้ว เป็นอยู่โดยธรรม และไม่ประมาท ประการแรกคือการมีความหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้าน ไม่ใช่แค่สั่งการ แต่ลงมือทำและเป็นแบบอย่าง ผู้นำที่แท้จริงต้องแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท พร้อมที่จะลุยไปกับทีม ไม่ว่าจะต้องเจอกับความท้าทายแค่ไหน แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ลงมาช่วยแก้ไขปัญหา และเป็นที่ปรึกษา ไม่ใช่แค่สั่งแล้วหวังให้งานสำเร็จ ประการที่สองคือการมีสติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำงานอะไร ก็รู้ตัวทั่วพร้อม ไม่เผลอเลอ ไม่ประมาทกับสิ่งเล็กน้อย ผู้นำต้องเป็นหลักให้ทีมได้ เมื่อเกิดปัญหาต้องสามารถตั้งสติ วิเคราะห์สถานการณ์ และหาทางออกด้วยความรอบคอบ ประการที่ สาม คือการทำงานที่สะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากการทุจริตคดโกง หรือการเอาเปรียบ ผู้นำที่ซื่อสัตย์จะได้รับความไว้วางใจจากลูกน้องและผู้ใหญ่ เพราะทุกคนรับรู้ได้ว่า คุณกำลังสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัว ประการที่ สี่ คือการรู้จักใคร่ครวญ ไตร่ตรอง หาเหตุผลอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใด ผู้นำที่ดีจะไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่จะใช้ปัญญา วิเคราะห์ข้อมูล ประเมินความเสี่ยง เพื่อให้ทุกก้าวเดินของทีมเป็นไปอย่างมั่นคง ประการที่ ห้า คือการระมัดระวัง สำรวมกาย วาจา ใจ ไม่ให้เป็นไปในทางที่ผิด หรือสร้างความเสียหาย ผู้นำที่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ จะเป็นที่พึ่งของทีม ไม่สร้างบรรยากาศตึงเครียด และสามารถแก้ปัญหาด้วยเหตุผล ประการที่ หก คือการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพโดยธรรม โดยสุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผู้นำที่ยึดมั่นในหลักธรรมนี้ จะสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว เพราะทุกคนรู้ว่า คุณจะตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้องและเป็นธรรม ประการสุดท้าย คือการไม่ประมาท ไม่หลงระเริงกับความสำเร็จ ไม่ละเลยการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ผู้นำที่ดีจะมองหาโอกาสในการปรับปรุงอยู่เสมอ และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลง หลักธรรมทั้ง เจ็ด ประการนี้ไม่ใช่แค่คำสอนทางศาสนา แต่คือคัมภีร์ผู้นำที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในทุกยุคสมัย หากเราสามารถน้อมนำคุณธรรมเหล่านี้มาปรับใช้ในบทบาทของผู้นำ ไม่เพียงแต่แค่ยศ หรือความสำเร็จในหน้าที่การงานจะเจริญงอกงาม แต่คุณจะกลายเป็นผู้นำที่ครองใจคนได้อย่างแท้จริง ลองสำรวจดูนะครับ ว่าคุณมีคุณธรรมเหล่านี้ครบถ้วนแล้วหรือยัง หรือควรเสริมในด้านใดเป็นพิเศษ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้นำท่านอื่นๆ ได้นำไปปรับใช้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้อีกนะครับ